ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า เป็นตัวจริงบนโลกที่ท้าทาย New Pajero Sport Elite Edition
Mazda CX-5 ใหม่ นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ
เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ครับ Mitsubishi XForce ติดตามมาชมครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้ นี่คือรถยนต์ Mitsubishi XForce เป็น Mitsubishi XForce ในรุ่น Ultimate X เพราะว่าเขามีอยู่ 3 รุ่นนะครับ เป็น 3 รุ่นย่อย ก็อันนี้เป็นตัวท็อปเป็น Ultimate X ออกแบบตกแต่งภายในก็ตามสไตล์ละเป็นรถแบบ 2 ตอน 5 ที่นั่ง เบาะนั่งนั่งสบายครับ หนาตรงคนขับนี่พอปรับด้วยไฟฟ้าก็ง่าย อุปกรณ์เยอะครับ รถคันนี้ ด้านหน้านี่มี ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายที่เรียกกันว่า wireless charger จอตรงกลางเนี่ยเป็น LCD ขนาด 8 นิ้ว มีจอแสดงผลจอประมวลผลตรงนี้เป็นขนาด 12.3 นิ้ว จอตรงกลางนี่ก็ดู เป็นจอประมวลผลต่างๆ Multi Information Display MID นะครับ แสดงถึง เรื่องของระบบการขับขี่แผนที่อะไรต่อมีอะไร ระบบแอร์ครับรถคันนี้เป็นระบบแอร์แบบที่เรียกกันว่า 2 โซน แยกซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังก็มีช่องแอร์ด้วยนะครับ คนด้านหลังก็นั่งสบาย ช่องแอร์ด้านหน้าเดี๋ยวก็ 4 ช่องมาตรฐานครับ ขวาสุดซ้ายสุดแล้วก็ตรงกลาง 2 ช่อง คันเกียร์ทันสมัยครับแม่คันเกียร์แบบนี้ผมชอบก้านคันเกียร์สั้นๆนะ โยกง่ายๆนะครับ ขวามือของคันเกียร์คืออยู่ชิดกับขาซ้ายของคนขับเนี่ยเป็นสวิตช์สำหรับ start stop เครื่องยนต์ แล้วก็ถัดมาก็เป็นโหมด รถคันนี้เนี่ยเลือกโหมดการขับขี่ได้ 7 โหมด ก็จะมีโหมดชาร์จนะก็คือวิ่งไปชาร์จไป มีโหมด EV มีโหมด normal นะครับก็คือโหมดปกตินะแล้วก็มีโหมด gravel ก็คือลูกรังก้นกรวดว่างั้นเถอะ แล้วก็ wet ก็คือถนนเปียก มีโหมด tarmac ถนนลาดยาง มีโหมด mud หรือว่าวิ่งทางโคลนนะฮะ7โหมด ส่วนข้อมูลทางเทคนิค รถยนต์ Mitsubishi XForce เนี่ยใช้เครื่องยนต์รหัส 4A92 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง วาล์วก็เป็นระบบ MIVEC ของ Mitsubishi เขาขึ้นชื่อมานานนะครับ MIVEC แล้วก็เป็นแบบเพลาเราลิ้นคู่เหนือฝาสูบ 4 วาล์วต่อสูบ ก็เรียกว่าเป็นรถเบนซิน Double Overhead Camshaft MIVEC 16 วาล์วความกว้างกระบอกสูบ 75 มิลลิเมตรระยะชัก 90 มิลลิเมตรความจุรวมๆก็ 1,590 ซีซี ถ้าพูดแบบสมัยก่อนก็บอกรถ 1,600 ซีซีพูดแบบสมัยใหม่บอกรถ 1.6 ลิตรแรงอัดในกระบอกสูบก็ 14 ต่อ 1 ให้กำลัง 107 แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 6,000 รอบต่อนาทีแล้วก็มีแรงบิด 134 นิวตันเมตรเมื่อทำงานที่ 4,500 รอบต่อนาที รองรับน้ำมันเบนซินถึง E20 ถ้าขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์นะอยู่ในระบบไฟฟ้าหรือจะขับเคลื่อนในแบบไฮบริดเพราะรถคันนี้เป็น HEV เป็นไฮบริดนะครับมอเตอร์นั้นมีกำลัง 116 แรงม้า ในหน่วย PS นะครับ 116 แรงม้าแล้วก็แรงบิด 255 นิวตันเมตรแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนพวงมาลัยเป็น rack and pinion แล้วก็ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าก็คือเป็น Electric Power Steering ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมด้วย coil spring เหล็กกันโคลงแล้วก็เหล็กค้ำหัว shock absorber คนไทยเราเรียกเหล็กค้ำโช้คเหล็กค้ำโช้คนะครับ ช่วงล่างด้านหลังเป็น torsion beam ที่ทนทานแล้วก็ดูแลรักษาง่าย ตามรูปแบบของรถยนต์สมัยนี้ยางเป็นขนาด 225 ซีรีส์ 50 ขอบ 18 นิ้ว ตัวรถยาวทั้งคัน 4,390 มิลลิเมตรกว้าง 1,810 มิลลิเมตรส่วนสูง 1,650 มิลลิเมตร อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคคร่าวๆนะครับ เบาะตอนหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับพนักพิงเนี่ยเขาปรับได้ถึง 8 ระดับ แล้วก็เวลาพับเนี่ย คือเลือกพับได้ 3 ท่อนไว้อย่างนั้นดีกว่า 40 20 40 อันนี้ก็เป็นเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสบาย ผมก็ขับขึ้นมาครับแล้วก็ขับในเมือง การเก็บเสียงทำได้ดีครับดูจากสมุดคู่มือเขาบอกว่ากระจกบังลมหน้าเนี่ย windshield เนี่ยนะครับ เป็นกระจกชนิดที่ป้องกันเสียงรบกวนด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เสียงรบกวนเนี่ยเข้ามาน้อยนะฮะเงียบใช้ได้มีแต่เสียงจากด้านล่าง เสียงยางเวลาผ่านรอยต่อของถนนคอนกรีตเนี่ยก็จะตึ้งๆตึ้งๆนิดหน่อยนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาระบบความบันเทิง ถือว่าใช้ได้ครับลำโพงใช้ของ Yamaha 8 ตัวตั้งมาให้ 8 ตัว ระบบช่วยขับขี่ต่างๆไม่ว่า Hill Start Assist ก็ดี Adaptive Cruise Control ก็ดีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางวิ่งหรือเลนนะครับ Lane Change Warning ต่างๆระบบเบรก ABS EBD BA ครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งมาให้ แล้วก็ในเรื่องของการทรงตัว Mitsubishi ก็มีระบบ AYC Active Yaw Control ช่วยในเรื่องการทรงตัวก็ทำให้ เนี่ยรถผมลองขยับพวงมาลัยแกว่งหน่อยๆ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะ เป็นรถที่ขับง่ายครับ ขับง่ายๆ ขับสบายๆ แล้วก็เป็นแบบไฮบริด ในแคตตาล็อกในคู่มือนะเขาบอกว่าอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง อยู่ที่ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ผมไม่ได้ไปทำสถิตินะครับ แล้วก็ลองขับแบบธรรมดาแล้วดูจากมาตรวัดก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ประหยัดใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ ขับแล้วพวงมาลัยคมแม่นยำหักไปทิศไหนไปตามพวงมาลัยเลยว่างั้นเถอะ เป็นรถที่ขับในเมืองก็คล่องตัวครับ เพราะดูจากตัวเลข ดูจากสัดส่วนดูจาก dimension รถเนี่ย ยาว 4,390 มิลลิเมตรเองนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ในเมืองก็คล่องตัว แต่ว่าออกแบบให้ห้องโดยสารเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยได้เยอะ เนื่องจากเป็นรถท้ายตัดอย่างที่บอกนะครับ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่ง ขับแล้วการทรงตัวดีอัตราเร่งพึงพอใจมากกับในเครื่องยนต์ระดับนี้กับน้ำหนักตัวรถอย่างนี้นะครับ ถือว่าอัตราเร่งสำหรับการเดินทางอัตราเร่งแซงใช้ได้ทีเดียวล่ะนะครับ แล้วก็ลูกเล่นลูกหาต่างๆ ก็มีมาให้ครบถ้วน เป็นรถอีกคันหนึ่งครับที่น่าลองก่อนตัดสินใจ Mitsubishi X-Force มีรุ่นย่อย 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปคือรุ่น Ultimate X สนนราคาค่าตัวที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือ 1,089,000 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่น Ultimate เฉยๆ ไม่มี X ถูกลงไปอยู่ประมาณสัก 50,000 บาทนะครับ 1,039,000 บาท ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็รุ่นถูกสุดนะครับ รุ่นถูกสุดนั้น 899,000 บาท ก็ถูกลงไปจากรุ่นนี้ก็ประมาณสักว่า 200,000 โดยประมาณนะครับ ก็ต่างกันอยู่ที่เรื่องของออปชั่นเรื่องการตกแต่งประดับประดาว่ากันเนี่ยแต่เครื่องยนต์เดียวกัน เป็นรถยนต์ไฮบริด HEV เหมือนกัน นะครับ สังเกตได้ว่าหน้าตาเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็ไฟ daytime running ไฟพวกนี้เป็น LED หมด รวมทั้งไฟท้ายด้วยเป็น LED หมดนะครับ กระจังหน้าทำมาดูสวยงามดุดันครับนะครับ มีตัวอักษร HEV แล้วก็ทำออกมาเป็นดูกึ่งๆ จะ3มิติหน่อยนะครับ สัญลักษณ์เพชร3ดวง หรือว่าเพชร 3 เม็ด เป็นตรา Mitsubishi ก็อยู่ตรงกลาง ฝากระโปรงหน้าเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่น Ultimate X นะครับก็เลยทำออกมาเป็น X-Force เส้นสายทำดูสวยงามครับทำดูสวยงามทีเดียว ไล่ไปด้านท้ายนู่นนะครับ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับฝากระโปรงท้ายเป็นแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแล้วก็ hands-free ด้วยนะครับ hands-free ด้วยก็ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาในตลาดตรงนี้ แล้วก็ด้วยขนาดของรถด้วยรูปทรงด้วยลักษณะการใช้งาน นะด้วยราคาด้วย คู่แข่งในระดับนี้ เพียบครับกลายเป็นตลาดที่แข็งแกร่ง มีการต่อสู้กันชุลมุนมาก แต่ใครที่กำลังมองหารถแบบนี้อยู่ห้องโดยสารกว้างขวางอเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ลองครับลองขับลองเข้าไปนั่ง แล้วถ้าตัดสินใจเป็น Mitsubishi ก็ลองดูครับจะเอาตัว Ultimate X ตัวนี้หรือ Ultimate ธรรมดานะครับหรือจะเอาตัวถูกสุดเพื่อประหยัดเงินอีกแสนกว่า 200,000 อยู่ที่คุณตัดสินใจเองครับ